อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
แมนซิตี้เซ็ง2กองหลังคนสำคัญเจ็บก่อนเจอเชลซีและลิเวอร์พูล แมนซิตี้เจอข่าวร้ายก่อนดวลกับเชลซีและลิเวอร์พูลรวมไปถึงสเปอร์ หลัง2กองหลังเดี้ยงด้วย1รายสอแววต้องพักยาวซะด้วย เป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนซิตี้ยอมรับว่าจอห์นสโตนปากหลังตัวเก่ง สอแววต้องพักยาวอีกรอบหลังบาดเจ็บกล้ามเนื้อจากเกมเปิดเอติฮัดสเตเดียมชนะยังบอย 3-0 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม G นัดที่ 4 เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา แมนซิตี้คว้าชัยชนะ4นัดรวดเก็บ 12 คะแนนเต็มยึดจ่าฝูงของกลุ่มการันตีผ่านรอบต่อไปเรียบร้อยแล้ว แต่ก็ต้องเส้นด้วยการเสียสโตนที่เพิ่งกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งหลังมีอาการบาดเจ็บที่สะโพกตั้งแต่ช่วงต้นฤดูกาลและต้องพลาดลงสนามไปหลายสัปดาห์ ขณะที่มานูเอล อาคานจีกองหลังอีกคนก็มีปัญหาบาดเจ็บที่หลัง อาคานจีมีปัญหาที่หลังทำให้เขาลงเล่นไม่ได้และโชคร้ายที่จอห์นสโตนจะต้องหมดสิทธิ์ลงสนามอีกครั้ง ผมรู้สึกเสียใจอย่างยิ่งกับเขาเนื่องจากเขาแสดงเห็นถึงความมุ่งมั่นและนั่นก็เป็นการสูญเสียครั้งใหญ่สำหรับพวกเรา จอห์นมีความสำคัญอย่างมากสำหรับสิ่งที่เขาทำใช่ฤดูกาลนี้ยังอีกยาวไกลและเขาจะกลับมาด้วยความแข็งแกร่งขึ้น เป๊ป กวาร์ดิโอลากล่าว เมื่อถูกถามว่าจอห์นสโตนต้องพักสักระยะหรือไม่นั้นเป๊ปก็ตอบว่าใช่ผมคิดเช่นนั้นมันเป็นอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อ การบาดเจ็บของสโตนและอาคานจี้นับเป็นข่าวร้ายอย่างยิ่งของแมนซิตี้ก็มีโปรแกรมหนักในลีก 4 นัดต่อไปที่ต้องออกไปเยือนเชลซีก่อนกลับมารับมือลิเวอร์พูลและสเปอร์รวมไปถึงการออกไปเยือนแอสตันวิลล่า โจเลียนเลสคอร์ดนักวิเคราะห์ฟุตบอล on TNT Sport อธิบายที่มาท่าดีใจของเออร์ลิง ฮาแลนด์ดาวยิงแมนซิตี้ในนัดแชมเปี้ยนส์ลีกที่ถล่มยังบอย 3-0 ซึ่งเหมือนกับท่าของดิดิเย่ ด็อกบาตำนานหัวหอกเชลซีเพราะเตรียมกันมา ด็อกบาเป็นพิธีกรบนเวทีมอบรางวัลบัลลงดอร์ 2023 ซึ่งฮาแลนด์ได้อันดับ 2 รองจากเลโอเนล เมสซี่ ซึ่งการพูดคุยกันนอกรอบด็อกบาที่เล่นทีจริงกับเออร์ลิง ฮาแลนด์ว่าหากมีโอกาสในครั้งต่อไปหลังพังตะข่ายช่วยเอาท่าดีใจพี่ไปใช้ได้ไหมจนเกิดเป็นการ tribute เมื่อค่ำคืนวันก่อนที่ผ่านมา ที่งานมอบรางวัลบัลลงดอร์ด็อกบากับแกรี่ ลินิเกอร์ตั้งคำถามฮาแลนด์เกี่ยวกับความภักดีและเป็นไปได้ไหมถ้าจะแสดงท่าดีใจหลังพังตะข่าย tribute แก่รุ่นพี่วงการทั้งสองท่าน เลสคอตอธิบายว่าทำไมเออร์ลิง ฮาแลนด์วิ่งไปมุมธงกางมือทั้งสองข้างขนานลำตัว และค่อยๆซอยแขนยิกๆและเออร์ลิงก็อุทิศการทำประตูด้วยท่าดีใจของดิดิเย่มันคือชั่วโมงยามบูชารุ่นใหญ่ หลังจากสตาร์แมนซิตี้แสดงท่าดีใจดังกล่าวออกมา ดร็อกบาก็ภาพของเขามาประกบรุ่นน้องอัพสตอรี่ทางโซเชียลมีเดียเป็นการขอบคุณ ฮาแลนด์คือเครื่องจักรถล่มประตูแห่ง ACL ตลอด 34 นัดให้กับ 3 สโมสร แมนซิตี้ ดอร์ทมุนด์และเรดบูลซาบวก ซัดไปแล้วรวมกว่า 39 ประตู เป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนซิตี้สุดแฮปปี้พาทีมเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ตั้งแต่ 4 นัดแรก พร้อมตั้งเป้าทุบไลป์ซิกคว้าแชมป์กลุ่ม แมนซิตี้คว้าตั๋วเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายไปแล้วในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกแบบไม่ยากไม่เย็นนัก หลังเปิดบ้านชนะยังบอย 3-0 4 นัด ชนะรวดเก็บ 12 คะแนนเต็ม แน่นอนเรามีความสุขสุดๆ กับการผ่านเข้ารอบโดยที่เหลืออีก 2 เกม ส่วนการจบอันดับแรกให้ได้เป็นสิ่งที่เรายังมีเวลาให้คิด คำพูดที่อธิบายกลุ่มผู้เล่นสำหรับหลายปีที่ผ่านมาคือความสม่ำเสมอ เรามีมาตรฐานระดับสูง และนั่นเป็นสาเหตุว่าทำไม เราถึงยังต้องลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกและผ่านเข้ารอบแชมเปี้ยนส์ลีก คนอาจพูดไปว่าใช่สิรอบแบ่งกลุ่มมันงานง่ายๆ แต่คุณจำเป็นต้องทำให้ได้ คุณต้องทำให้ได้เมื่อถูกคาดหวัง ส่วนการเจอไลป์ซิกที่เป็นคู่แข่งยากที่สุดในกลุ่ม เราต้องพยายามจบให้ได้เหนือกว่า ในกลุ่มนี้ไลป์ซิกผ่านเข้ารอบได้เช่นกันหลังบุกชนะเลสตาเบลเกรดทำให้มี 9 คะแนน และนัดต่อไปแมนซิตี้จะเล่นในบ้านพบกับไลป์ซิก ส่วนยังบอยพบกับเลสตาเบลเกรด